สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับเหนือสาวอีสานพากินพาเที่ยว นี่มันเดินเนี่ยมันสาวชานเนาะ นี่เข้ามาในตัวเมืองคือมีคนสาวชาน
อ๋อมันวันธรรมดามันไม่เสาร์อาทิตย์
ที่
<laughs> ร้านไอติมก็มาเปิดได้เห็นบ่
โอ้ร้านนี้ก็จริงแล้วสาวชานนี่
เนาะร้านไอติมอ่ะ
โอ้ไล่ทีมอยู่นี่แท้เนาะ
อันนี้รถอันนั้นน่ะเขาอยู่ไปไว้ดี
โอ้
ก็เปิดแต่เสาร์อาทิตย์หรือว่าหน้าหนาวก็บ่มี
ปุ่นเป็นอย่างสาวชานนะซอยนี่
ร้านของกินคือกัน
เต้ ไปมาเพื่อจะไปข้างใน อันนี้ไปเดิน ถนนคนเดินอีกแล้วครับ วันนี้ กับสายสารจะมาหาของกินสายสาร อันนี้ยัง
ยังวะเกาลัด
หืม
เกาลัด
ไปขายยังไง นะสายสาร
โอ้นั่นเผาหินพุ่นเด้
โอ้เก่าลัด เผาหินสายสาร
แล้วขายยังไง
이거 하나 어떻게 해요?
예, 5,000원이요.
아, 5,000원 많아요?
15개.
연탄 개?
예.
15ลูก5,000เอา
15ลูก 150
มันแพงกะ
ไอ้อยากลองเหรอล่ะ
ตกร้อย ตกนี่คนมันสาวจัน
ไอ้อยากมั้ย
พอจะกินอื่นเนาะเขาต้องหากินมันถูกๆครับหากินมันประหยัดประหยัดเนี่ย
เอามีสิทธิ์ถาม
เพลงเป็นเพลงเป็นเพลงเร็ว
เอามีสิทธิ์ถามบ่กินก็ได้
เนี่ยเขามีสิทธิ์ถามครับพี่น้อง ลูกหนึ่ง10 บาท
แม่นบ่
เออ
เออแม่นอีหลีปะโถคือแพงแท้
ลูกหนึ่ง10 บาทประเทศไทย
ไอ้เคยกินดิ
นะครับครีม
กระปุกละ
เป็นเพลง
3,300
เพลงนะเปิดเพลงเพลงนะแล้วมาเหนือเจอลิขสิทธิ์อีก อาจารย์เดี๋ยวพามาเบิ่งเกือบนี่นะ
มีเงินซื้อดอก
บ่ซื้อ ก็บ่ซื้อได้เพราะว่าเบิ่งนะ
เบิ่งให้หยัง
โอ้อาจารย์ร้านจริงหมดเลยดิ
อ๋อก็คือว่าร้านมันหลายเนาะ
วันนี้ก็เป็นของกิฟต์เซ็ต
โอ้ย ในกิฟอันนั้นก็ในชิคหัว
เนี่ยเนาะ อันนี้2 อัน 3,000
อันละ1,500
อันละ1,500
ตกก็45 บาทบ้านเฮา
45 บาท นี่ครับร้านถุงเท้า
แต่เอากูละ
คู่ละพันคู่ละ30
อืม
ปอกเข็ม นี่เข้าไปข้างในก็ได้แล้วครับเป็นเพลง
เคสนะเคสโทรศัพท์มีบ้านเขาไอ้เคสโทรศัพท์อาจเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับบ้านเขาราคาถูก49
นี่
59 เกาหลีบ่มีนะ
แต่บ้านเขา แพง
เคสโทรศัพท์นี่ยังต่ำน่ะ15,000
เนาะ
20,000จ้ะยังต่ำอยู่600นะเคสโทรศัพท์อยู่เกาหลี
แม่นอยู่ โอ้สาวๆต้นคริสต์มาสต้นพูดเนาะเห็นบ่
เขาไม่ได้มาเนาะตอนคริสต์มาสนะ
เนาะ
ให้เกียรติเขาก่อนจ้ะ
อันนี้เป็นร้านยัง
ชุดชั้นใน
อ๋อ
อันนั้นอัน National Geographic เนี่ย ยี่ห้อนี้ก็เขากำลังฮิตเด้
ดีเลย แพงว่ามามั้ง
บ้านเขาฮิตบ่
จัก
ฮะ
บ้านเฮามันเป็นอะไรอย่างเหรอเมืองหน้าน่ะหน้าฮ้อนมันแบบนี้ดอกสาวสัน
แต่มันมียี่ห้อเกิบมันอยู่เด้เกิบกับเท่เด้ยี่ห้อเนี่ย อันนี้อย่างไหนมีไข่โรตีเด้
ยังวะ เบิ่งกับสาวสันก็เข้าไปใกล้ๆอ่ะ
เอาแล้วพอได้ตั้งร้าน
ก็ถ่ายไว้เลยเหรอ โอ้ยวันทันได้ตั้งร้าน
ขนมคือขนมปลาเนี่ย
อ๋อ
เป็นไส้ถั่วทั้งใน เอามันคือมีไข่สั่น
เอาก็แป้งกับสาวสันเลย นี่ร้านอย่างสาวสันนี่
ชุดชั้นในหนู
อ๋อ
เสื้อไหนเต็มอยู่น่ะน่าอยากร้องบ่ อันนี้ขายถ้าพร้อมหุ้มกับหมวกไปซื้อในร้าน
เออ
อันนี้เฮ็ดแหวน
เฮ็ดแหวนของวัยรุ่นแหละ
ไอ้ อยู่ไสเนี่ย
อยู่ไส
ขึ้นไปข้างบน
อ๋อ พูดโน่นนู่น
เท่าไหร่พูดเนาะ
อันนี้ร้านอย่าง
กำลังขายเครื่องสำอาง
มันเป็นเพลงโหตอนสาวสารเนาะ
ว่าเป็นหยังถ้ายางสากจังเสีย ถ้าเขาไปหยุดโดนๆนะมันจะเป็นหยัง
เต้
พี่ที่เพิ่นถ่ายคลิปเหมือนกันนะเพิ่นก็บอกเหรอว่าเป็นหยังบ่าวเหนือสาวอีสานแค่เขาย่างสากนะถ้าเขาไม่ได้หยุดอยู่ตรงนั้นเกิน5
หืม
นาทีนะมันบ่ถึกว่าซั่น
นี่ก็ร้านนิวบาลาน ทีนิวบาลานที่เช่าซื้อละ
อันนี้นิวบาลานคิดด้วยนิวบาลานเด็กน้อย
เต้
อันนี้เพิ่นขายอย่างรับดูดวงเลย แม่งอีหลีไหมรับดูดวงไพ่ยิปซี
อ๋อ
เนี่ยก็มี <laughs> ก็มีด้วยเนาะ หน้าหนาวงานถุงน่องต้องมา
นี่บ้านเขาก็มีแม่นบ่
แฟชั่นบ้านเขา
บ้านเขาก็มี
บ้านเขามีก็บ่ค่อยใส่กันหลายอำทาไม่เขา
เนาะ อันนี้ก็จะเป็นร้าน ไนกี้อาดิดาสโอมีสองจันนะสาวสารเลย ปุ่น
ไอ้เห็นเอามุมถ่ายรูปช่วงคริสต์มาสเขาบ่ได้มาเนี่ย ติดไฟยัง
ไหนนี่ โอ้เสียง อาจารย์ พอฟิลล่ามันลดราคามันแล้ว
근처에 갔다잖아.
29,000เลย
เรียกว่า
ซื้อไทยรูปไปย่อยพี่หนึ่งเลยพี่หนึ่งซื้อตั้ง60,000นั่นน่ะ
29,000เพลงหลายโคตร นะ อันนี้เป็นผ้าสาวจัน อาจารย์ยาววะ เอา
있어요? 네.
220 255พูดภาษาอาจารย์คู่อะไร
บ่มีราคา อันเนาะลดแล้ว60,000ไป เนี่ย อันนี้60,000ไปลดแล้วเดี๋ยวเนี่ย อันนี้เขาบ่บอกราคา ถ้าเพิ่นได้ไอ้ก็ซื้อเลยมื้อเนี่ย
บ่
นะ
โอ้นี่เด้สาวสารที่ น้องกิ๊กไปเบิ่งเฮาน่ะ
มัน สิมีปุ่มของน้องกิ๊กอะ
อันนี้กี่บาทเนี่ย
อื้อหือ เนี่ยแบบซี่เด้
เออ
เอาน้องกิ๊กไปเบิ่งเลย
เอาสารเป็นเพลง แล้วก็ตัดเสียงเอาเนาะ
ไอ้อะมีดีเซป้า
เอาเสื้อ ไม่มีครับ มีไส้สาวสารไปซื้อนี่
อันนี้อันเท่าไหร่นะ
นี่อันตรายสาวสาร
อันนี้อย่าง
이거 하나씩 얼마예요?
2,500원이요.
เอาสาวสาร
เอาอันนึงเนาะ
อืม
นี่ก็มอยเยอะแซ่บมันนี่ นี่ก็มอยเยอะ
เจจี
돼지고기요.
อ๋อ
돼지고기.
พี่500พี่
อันบ่มีก็อัน2,000
2,500 여기 2,000 นั่นไหมล่ะกะ
ก็ 2,500ขนาด
ไปหาไหน
네, 매워 안 매워 뭐 드릴까요?
매워요. เพิ่นก็ถามว่าเอาเพชรบ่ อ๋อเนี่ยเนาะ มันเป็นแบบนี้เนาะ
เบิ่งต้องชิมก่อน 감사합니다.
เอาเนาะอาจารย์ชิมมากันอาจารย์ชิมเนาะ ผมเป็นเนื้อมันก็คุ้มราคาอยู่เด้
น้ำจิ้มร้อนๆ
โอ้คือยัดไส้ ฮะ
เสือซูน มันจะใส่ตอก
ยัดแป้ง ยัด
ลอง
เรายัดแป้งเดี๋ยวนี้ไม่กินแล้ว
<laughs> ที่แรกนะเห็นทางนอกเขาก็นึกว่าเนื้อทั้งหมดเนาะถ้าไม่ได้เห็นเมนูนี่นะตามตลาดนะ
โน่ เสา
2,500กับ75 บาทบ้านเฮาหมดเด้ไม่ต้องซื้อมีเนื้อหน่อยเดียว
เลิกกิน <laughs> วันนี้อย่าสาวสัน ฮะ ผ่านหมดเลย แล้วก็ยาม สาวสันไปข้างในเอ็มเฮา
ฮะ
อ๋อทางนี้เป็นร้านเกือบแหละ ต้องไปเบิ่งเกือบวันนี้ซื้อรองเท้าให้สาวสัน อันนี้นั่งนั่น
ฮะ
เสื้อเขียวเต็มนั่นแหละ
บอกดอกขอถ่าย <laughs> ขอถ่ายรูป
ตำรวจสาวๆมาล้อรอฉัน กระซอยนี่เขาก็เคยพาพี่กมาแล้วนะสาวจันเนาะ
เคยมาแต่เขาบ่เคยพาพี่เพิ่นลองกินนั่นกินนี่เด้
ไปมันสุดๆไปเลยบอก
นะ
อ้อม
เที่ยวบรรยากาศเป็นหน้าหนาว
วันนี้บ่ค่อยมีคนเท่าไหร่เพราะมันเป็นวันทำงานเนาะ
เป็นวันทำงานขนาดวันทำงานนี่เนี่ยไอ้เป็ดคนขึ้นอย่าง
แต่ มันก็เป็นวันหยุดของบ่าวเหนือสาวสารเนาะ
อืม
นี่ก็ CGV ที่บ่าวเหนือสาวสารเคยมานั่นนะครับ นี่ CGV ภาษานี่ร้านรองเท้า
อันนี้บนลดราคาถ้าอยู่เสีย
ค่อยเบิ่งกันไป
ก็เป็นเพลงก็เก่า
ค่อยเบิ่งกันบ่ ก็แม่เขาค่อยเบิ่งส่วนตัวเขาอะนะ
เดี๋ยวก่อน
เนี่ยสาวสารอยากซื้อเผาเหนือดิ
ว้ายเขาก็ต้องเบิ่งนั่นที่มันเสียวไง
สาวสาร
ร้านบ่เสียวเอาไปซื้ออหย่าง
นะบ่าวเหนือเข้าไปซื้อทำเป็นห้านนะครับห้านวิ่ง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 เลย นี่39,000
โอ้ร้านนั้น19,000
เออ มาพี่ นี่ครับเปิดติดราคาไปหน้าร้านด้วยเนี่ยสาวจัดเนาะ
อืม
โอ้เด็กคนนี้ของงานด้วยแหละ
แบบของพี่หนึ่ง
ที่
อันนั้นรีบอกไอ้อะ
ไหน โอ้นี่ดิ เอาคือเป็นสีขึ้นงาม ตอนเหนือว่าจะเปลี่ยนมาใส่รีบ็อกอยู่ นักกี่ตัวนี้ก็งามนะนี่ คนไนกี้ตัวนี้ก็งามกับ39,000 1,200 4 32 1,200
โอ้มึงนั่นน่ะ19,000ถูกอีหลีเด้ อยากซื้อไปขายต่อพี่หนึ่งเนาะซื้อ19,000ขาย40,000เนี่ย
ปิดหมดแล้วสาวจัน
เกมนี้เขาเคยลองเนี่ยอันเท่าไหร่
นี่เคสนี่ อันละ4,000สาวจัน
ปาโช
เอาบ่ สาวจันได้กินบ่
ในร้านแล้วก็
โอ้โห รู้ไปกินนั่นนะกันน่ะ
โอ้นี่เขาเคยกินแล้ว
ดิ
โอ้ไอติมก็มีแล้ว
เป็นไอศครีม
มันคือ
เนี่ยเซล
เซล
ไปภาษาไทยกินเนอะ
เคปเย็นเจ็บ
เคปไอติมเคปสตรอเบอรี่นี่นะร้านนี้นะแซ่บบ่เปิดครับวันนี้ ดูเขามาเศร้าโพดบ่ สาวอาจารย์
ว่าเศร้าทอจากหมูแล้ว
ไปทางผู้นอนเนาะที่นี่เนาะ ไปถนนซอยเล็กน้อยๆนะสาวอาจารย์เนาะ โอ้สาวอาจารย์ใส่บางจริงไหนเนี่ย <laughs> อยู่ร้านนี้ร้านนาฬิกา ให้พอเบิ่งเอาไหม
โอ้
อันนี้ของอย่างนี้ของสาวอาจารย์
ไอโล
มัน 200,000ครับ 206,000ครับ โอ้นี่ร้าน
เวียนนะไอ้พ่อเวียนนะฮะนะฮะ
เพชรร้านพลอยร้าน
อันนั้นเวียนแต่งงานเวียนยังไงเนี่ย
อาจารย์เอาบ่
เอายัง
เวียน
บัว ใส่ทำงานไม่ได้ดอกจะจีบมือ
ของอาจารย์ไปมีอย่าง ฮะแต่ทั้งที่เขาผมเคยมาด้วยเนาะ ของอาจารย์ ทางนี้เขาก็ผมเคยมาด้วยเนาะ
บอกคือยังเขาเพีย พูดไก่มากันยังไม่หอดเด็กเพีย
อันนี้เขาเป็นร้านอย่าง
ไอ้ยังน้ำฟุตบาทกันนั่นรถ ร่างไข่ขดกินด้วยกันนี่ละเนี่ย
อ๋อ
อันนี้ชาไข่มุกแบบนี้เด้ลองบอก
เนาะ
ลองชาไข่มุกเกาหลีบอก
ก็ในคอมเคนท่าน
เนี่ย เมนบอก
อย่างนี้ตาโล มันเป็นชาไข่มุกว่ะสาว ฮะ
เอากับ <laughs> มีเม็ดอันนี้เอ้ย
ลองเอาพวกอะ
เอาตั้งไม้ในมาเลยมาแตกเลย
ครับใบใหญ่วันเขากับใบละมือ นี่ เอาอย่างสาว
เอาเนี่ย
ตาเรา นี่เหมือนเนาะ เดี๋ยวสาวๆได้อ่านดูกัน นี่กันฉันเนี่ย สาวๆเอาอย่าง
เอาเนี่ย
เดี๋ยวก่อนต้องไปเรียกนี่ก่อน
เปิดเจ๊ไปคือเราเบิ่งบอก ฮะ
ก็แก้อะไรสาวๆแก้เลย ผู้ยอมแบบมึงสี่เลยเนาะ <laughs> ตกที่สาวๆ 이거 하나 주세요. 네 하나요.
เน่
<laughs> สาวๆแก้
ถ้าสั่งว่าเป็นแกรูปเพื่อพ่อค้ากับแม่ค้าเบิ่งเลยต้องแบ่งสิเนี่ย
นี่สาวๆนั่นเนี่ย ครับอันนี้มันก็เป็นร้าน
ไอ้โทรศัพท์ไปในกระเป๋าจ้ะ นี่เลย สั่งบ่เป็นเนี่ยไม่ใช่ปัญหาจ้ะ แย่รูปไปให้พ่อค้าแม่ค้าเบิ่งเลย
มันไกลเพลงโอ้ยเขาจะเขาเปิดเพลงอย่างหมูหลวบ
เออ เอามันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของวัยรุ่นเนาะไอ้อยู่ไกล
เงินเนี่ย
46,000อ่ะ
มันเป็นอะไรอย่างก็เพลงบ่าวเหนือเลยใส่ใกล้มาได้
เอากันทำอันไหนที่เป็นเพลงบ่าวเหนือสาวอีสานอาจจะตัดเพลงออกแล้วก็เอาดนตรีใส่แน่เนื่องจากอาจจะเว้าอย่างพี่อาจจะบ่ได้ยินเพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์
แม่นอยู่ เป็นไง อันนี้ว่ามากินหรือมากินได้แสนเด้อ นี่เห็นป่ะ อันนี้
แม่นหยัง
คุณร้านยังไงสาว
ร้านขาย อันกิฟต์ช็อปนะ
คุณแมคโดนัลด์เลยสาว
ไหน บ่ไปอยาก
จะเป็นร้านแมคโดนัลด์บ่ ร้านบุญเหรอครับ เบิ่งสาวสั่งมาจะได้อย่างหรอ
เนาะ
มา
ที่จริงเนาะ สาวอีสานเบิ่งคิดว่าสิมันเป็นชาไข่มุกแบบบ้านเฮาเด้จ้ะเบิ่งมันสิออกมาเป็นหยัง
มาแล้วครับมาดูว่าถึงก็ชาไข่มุกกับสาวอีสานเป็นแบบใด
มันก็เป็นชาไข่มุกอีหลีเด้นี่
โอ้แม่นอีหลี
แน่
4 32 110 บาท120ไป
120
ที่มาแล้วสาวอีสาน
ก็อย่าไปคิดราคาจากขนาดมันสิบ่แซ่บ
มันจะไปคิดราคา สั้นมันจะไปกินบ่ได้ <laughs> ว่า
มันเป็นชาไข่มุกรสเผือกบ้านเฮา
เป๊ะเลยสิ
อย่าเผือก
สาวซิม
อย่าเผือก โอ้ยมีไข่มุกบ่หรอ
อืม
โอ้ไข่มุกได้10หน่วยบ่เหนือกินไปละ8หรอ
อืม แต่เพิ่นบ่ค่อยเอาหวานมาได้
อันหยังก็เพิ่นก็รักษาหุ่นเนาะ
อืม
แต่บ่าวเหนือสาวอีสานไม่ใช่ปัญหา
อืมแม่นอยู่ ประธานรู้ต่อ
ทางนี้บ่มีของกินบ่
ไปไง พุ่น สนแดมันสนแด
นี่แม่ตัวหนังสือภาษาเกาหลีนะเหลืองๆนะ
ไง
เอาอย่างทางนี้ของเคยยังเหรอ
ไง
เนี่ย
ยัง มันมีอย่างกับสาวจานพูดอะเพื่อทะลุหนุนใหญ่ หรือครับมองเกาเราเดิน มาพี่สาวจานมาพี่มาทำซอกซอยแล้วไหม
ถือมันสิเฮีย ก็พาพี่ๆย่างเที่ยวนี่จ้ะ
โอ้เย็น
อันนี้ CGV นี่คือโรงหนังจ้ะ
นี่เหรอเนาะ
อันนี้คือมอง
เปิดรถมาจอด
จอดรถเสียมา
อืม
เอาบ่ทันได้เปิดร้าน
อันนี้ล็อก ไม่ได้เปิดร้านเดียว
ว่าสิพามาลอง
ภาษาจานออกซอยหน้าเนาะสาวจานเนาะ ไปกินของในตลาดดีกว่าสาว
โอ้ยอย่างเราว่างันชาไข่มุก ไออ่านได้คำเดียวตาโล
ตาโลคืออย่างพวก ถ้าอ่านเป็นคำไม่อยู่ถ้าเอาภาษาแบบยาวๆพูดบ่ค่อยได้ เอาบ่าวเหนือปึ๊ก
เรียนภาษาเกาหลีมาเอาคืนเขาเบิดแล้วบ่าวเหนือไม่เป็นประโยชน์หรอก
ถ้ามันหวานเหมือนไปให้หน่อยนึงเป๊ะเลยเหมือนให้เป๊ะเลย
อันนี้ของเน้นนมมันเน้นน้ำตาลมันเน้นน้ำเชื่อม
นม
แต่ก็พูดถึงมันก็แซ่บอยู่จ้ะ
ไม่รู้ ไป ช่วยพี่เขาช่วยกดไลค์กดแชร์เลยเนาะเดี๋ยวฝากคลิปต่อไปอีก ก็สาวสารเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเหนือสาวสารในเด้อครับ
กดไลค์กดแชร์กด
ครับผม
Subscribe
เดี๋ยวพาไปอีก
ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่ติดตามตลอดนะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนร่ำรวยเงินทองมีความสุขในทุกๆวันนะคะ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ